ครับผมสำหรับการใส่ตะแกรงนะครับ วิธีการใส่ตะแกรงเราเปลี่ยนออกเนาะเวลาเราเปลี่ยนให้เราถอดด้านหลังฝาด้านหลังนี่ออกนะครับ เพื่อเราจะได้เอามือเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ใส่ในร่อง หัวสีตัวนี้ขนาด 9.5 คูณ 24 นิ้วสำหรับเราก็จะใช้ตะแกรงขนาด ความ กว้าง 13 นิ้วนะครับ ความยาว 24 นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เราใช้ตะแกรง รูกลมเบอร์7ครึ่งนะครับ เราก็ใช้มือข้างหลังสอดขึ้นมาแล้วก็ดันตัวนี้ลงไปนะครับ ทางนู้นอีกนิดนึง พอได้ที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เจาะรูนะครับ เราจะเจาะรูให้อยู่ในกล่องตัวนี้นะครับ ไม่อยู่นอกกล่องนะ ในกล่องตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างเจาะให้ดู ไอ้ตัวนี้เราพับก่อนที่เราจะเคาะขอบด้านหลังนะพอเราพับเสร็จจะเห็นว่า มุมนี้มันจะดุ้งออกมานะครับ นี่ตัวปัญหามันจะทำให้เราโดนกับหิน ให้ตะแกรงโดนหินทำให้ ตะแกรงเราขาดบ่อยนะครับ ดูวิธีการทำนะครับ พอเราพับเสร็จนะครับ ก็ตีให้มันเป็น รอยพับนะครับ พอได้เสร็จแล้วเราด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บนึงช่าง เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะดุ้งออกมาเนี่ย ตัวนี้จะทำให้โดนหิน พอเราตีมันจะเรียบแล้วโอเคนะครับ ตีให้ไปแนวยาวเลยเคาะให้แนวยาวไปเลยนะครับ เพื่อให้มันหนีหลบหินไปนะครับ ตัวนี้จะช่วยในการ ทำให้ตะแกรงเราไม่ขาดบ่อยนะครับ บางทีใส่แล้วหักพับเลยแล้วไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงนี้ ก็จะทำให้เกิดปัญหาว่า ตะแกรงเราจะขาดบ่อยนะครับ โอเค ตรงนี้ได้แล้วนะครับ พอได้ตรงนี้เราก็เจาะรูให้เข้าลงนะครับ ก็ให้เจาะอยู่ในกล่องนะครับ มันจะเป็นกล่องที่เข้าออกครับ จะใช้เป็นหินเจียตัดหรือว่าใช้เป็น อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ขอให้เจาะอยู่ด้านในนะครับ อย่าให้เลยด้านนอก เพราะเลยด้านนอกก็จะเป็นข้าวออกไปกับลำนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเจาะรูอยู่ อันนี้ก็ถือว่าใส่ตะแกรงเสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ยกหินใส่ได้เลยนะครับ ประกอบได้เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ